ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวขาหมูเห็นไหมตรงนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวขาหมูนี่อร่อยใช้ได้เลยนะเฮงโภชนาเนี่ยฮะวังหลวงก็เดินตรงไปเห็นโอย่างเกาหลีไหมเดินตรงไปก็จะเป็นสะพานไป วัดหน้าพระเมรุทุกคน นะฮะวัดหน้าพระเมรุก็จะไปกรุงเก่า นะครับเป็นกรุงเก่า Traveler Lodge แต่เรียกยาวมากตรงนั้นก็จะไปวัดอ๋อวัดพระงามก็ไม่ไกลเนาะตรงนี้จะมีของกินเยอะต้มเลือดหมูตรงนั้นของป้าแป๊ดก็อร่อยนะตรงก่อนจะถึงร้านเฮงโภชนาเนี่ยเห็นไหมเราไปหมดฮะร้านทุกรูปแบบนะฮะอ้าวร้านนี้ปิดแล้วหรอ ร้านนี้อร่อยนะขาหมูลุงหนวดเนี่ยทุกคน นะฮะเมื่อวานก็ได้ไปโบราณคาเฟ่และชูรอนเป็นแบบร้านอลังการมากกันเองมากไม่หยิ่งเลยฮะถึงบอกช่องของเราเนี่ยงดงามนะอ่าการจะไปถ่ายของเขาเราต้องบอกกันก่อนนะว่าไปถ่ายได้ไหมเพราะบางร้านเนี่ยเขาจะไม่อยากให้ถ่ายให้โลกรู้ไงเขาอายฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยเหมือนกับแบบเขาไม่อยากให้โปรโมทฮะทุกคนนะฮะเขาไม่แคร์สื่อเพราะว่าของเขาเองนี่อาจจะอร่อยอยู่แล้วประมาณอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่าไม่ต้อนรับทุกช่องทางฮะนะฮะแต่เราก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องหาร้านดีๆต้องบอกว่าดีจริงฮะถึงจะได้ออกช่องของเราแต่บางทีอ่ะพอเราไปถึงร้านแล้วบางทีมันก็มีหลายแบบฮะทุกคนจ๋า นะฮะมันก็แล้วแต่ฮะทุกคนว่าจะเจอแบบไหนใช่ไหมฮะแต่อย่างร้านโบราณเอ่ยคาเฟ่หน้าวัดราชบูรณะเลิศฮะทุกคนบรรยากาศดีมากอาหารอร่อยปังปังปังนี่วัดญาณเสนทุกคน อยากบอกต่อช่องของเรานี่มีโฆษณาเข้าสี่ห้าสิบตัวแล้วนะท่านถึงบอกมันเป็นการวัดใจไง ว่าที่ไหนดีจริงถึงจะได้ออกแต่บางทีก็อย่างที่บอกแหละเรากันไว้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะที่ดีจริงๆจะได้ออกนอกนั้นก็อาจจะแบบว่า เหมือนกับนะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยช่วยโปรโมทให้เขาอะไรประมาณนี้ถึงแม้เขาจะไม่ได้แบบว่ายินดีจะต้อนรับเราสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยฮะเราก็ต้องมีมารยาทฮะก็ต้องถ่ายให้เขาลงให้เขาฮะเพื่อเราก็ทำความดีไม่ต้องอะไรมากฮะทุกคนเดี๋ยวนี้ความดีทำยากเนาะ แต่ก็ต้องทำการบอกต่อสิ่งดีๆเป็นสิ่งที่ดีงามล้ำเลิศทุกท่าน นะฮะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะต้องดีเลิศฮะ นี่ บรรยากาศที่จะไปหัวรอ นะฮะเข้าตลาดเจ้าพรหมทุกคน นะฮะ อันนี้รถงานมรดกโลกนักร้องเขาจะแบบว่าเดี๋ยวนี้นักร้องเยอะนะฮะทุกคน มันคือไม่เห็นหน้าเห็นตาเขาจะดังในโลกโซเชียลก็เยอะฮะ นี่ไงว้ายนี่ไง เดวาคาเฟ่ทุกคน อันนี้เลิศค่ะ บรรยากาศดีกาแฟอร่อยนะฮะ เดวาคาเฟ่ริมคลองเห็นไหมฮะ นี่ฮะ อันนี้เส้นนี้จะมีร้านเนี่ยเลิศที่สุด เดวาคาเฟ่แต่ถ้าไปเส้นหน้าราชบูรณะก็จะเลิศอันนั้นยิ่งใหญ่ฮะยิ่งใหญ่เลิศนะฮะ ฝรั่งเต็มร้านเลยฮะหน้าราชบูรณะแต่ว่าเทวาคาเฟ่จะเป็นแนวแบบว่า ริมแม่น้ำนะฮะน่ารักดีฮะ นะฮะเป็นเล็กๆแต่แต่แต่แบบมีความแซ่บนะ นี่อนุบาลนะฮะทุกคน โรงเรียนอนุบาลศรีอยุธยา เราจะเดินตรงไปหัวรอเพื่อจะไป ตลาดเจ้าพรหมเพื่อจะชมเมืองค่ะ นะฮะชมเมืองสวยๆนะฮะ นี่วัดสุวรรณาวาสจะไปวัดราชบูรณะก็จะต้อง นะฮะไอ้ ทันไหมทุกคน หัวรอ นี่วัดราชประดิษฐ์นะฮะทุกคนแล้วก็วัดเสนาสนารามจะตรงไปอีกนะฮะทะลุกันหมดค่ะทุกคน ก็จะถึงหัวรอนะครับทุกคนจ๋า นี่ถึงตลาดหัวรอแล้วทุกคนเดี๋ยวจะเป็น คุกเก่านะฮะเป็นวังจันทร์เกษมอยู่ขวามือทุกคน นี่ฮะทุกคน เนี่ยแบบสวนสาธารณะ เป็นแบบคุกเก่านี่จะเป็นร้านอาหารแบบเรือนพัสดีทุกคน เป็นเรือนจำเก่านะจ๊ะ ก็จะมีเขียนเกี่ยวกับการลงโทษเพื่อการแก้แค้นทดแทนลงโทษเพื่อฟื้นฟูอะไรเงี้ย retribution กับ rehabilitation นี่ครับทุกคนวังจันทร์เกษมตรงนี้จะเป็นตลาดนัดตอนเย็นแล้วก็จะมีน้ำแม่น้ำข้ามไปทางฝั่งนู้นจะมีวัดนะฮะ มีวัดอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมฮะวัด นะฮะวัดมณฑปเนี่ยฮะ วัดมณฑป นี่จะเป็นพระราชวังจันทรเกษมทุกคน เดินอีกนิดก็จะถึงตลาดเจ้าพรหมนะครับ ตลาดเจ้าพรหมตรงนั้นเดินไปก็จะเจออะไรได้อีกทะลุกับวัดราชบูรณะได้ทุกคนจะเจอโบราณคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทตรงนั้นวัดมหาธาตุก็อยู่ตรงนั้นนะฮะเรียกว่าเดินถึงกันหมดเลย นี่คือโรงแรมโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์จอมสุรางนี่ต้องเป็นพระนางเจ้านะฮะในหลวงรัชกาลที่ห้าแน่ๆเลยว่าพระองค์ใดวันหลังเรามาย้อนตามรอยกันนะว่าเป็นหมายถึงพระองค์ใดนะฮะอาจจะเป็นสมเด็จพระศรีนครินทราหรือว่าจะเป็นศรีสว่างวัฒนาหรือจะเป็นองค์ใดเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะทุกคนให้ทุกคนได้รู้สึกตื่นเต้นว่าหมายถึงพระองค์ใดแน่ๆเลยทุกคน เห็นไหมฮะจะมีรถสองแถววิ่งรอบเมืองเมืองเลยนะฮะจากรถไฟจนถึงเจ้าพรหมหัวรอหัวแหลมไปถึงวัดท่าสุทธาวาสที่มีชื่อคุ้นๆไหมทุกคนนะฮะวัดไก่เตี้ยอะไรประมาณนี้ทุกคนจะต้องมาเนาะมีวัดอีกหลายวัดที่น่าสนใจมีประวัติที่แบบน่าสนใจมากมายทุกคน เดี๋ยวจะถึงตลาดเจ้าพรหมทุกคนตรงนั้นจะเป็นคิวรถนั่งรถตู้หรือจะนั่งรถไฟกลับบ้านไปกรุงเทพก็สุดแล้วแต่นะจ๊ะ เห็นไหมครับเราเดินมาจะเจอถนนนเรศวรก็ตลาดเจ้าพรหมนี้เลยเราไปเดินสุดถนนนเรศวรก็จะเจอโบราณคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทวัดราชบูรณะเลยจ้าทุกคนจ๋า นี่ฮะตลาดเจ้าพรหมพูดง่ายๆถ้าเกิดเราไปทางเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวเรือกรุงเก่า อ๋อตรงที่เราเลี้ยวไปตรงนั้นน่ะนะครับตรงอนุบาลนะฮะอนุบาลอยุธยาก็จะถึงแล้วจะถึงวัดราชบูรณะไวขึ้นแต่เราเดินมาทางหัวรอไงทุกคนก็เลยมาเจอเอ่อหัวถนน นเรศวรทางตลาดพ่อพรหมซึ่งแม่มันจะไปสุดกันตรงนี้ก็จะเจอ วัดราชบูรณะแล้วก็วัดมหาธาตุแล้วก็โบราณคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทที่เลิศที่สุดนะฮะนี่ เค เอฟ ซี เราแวะ เค เอฟ ซี ส่วนตัว เค เอฟ ซี นี่จะเลิศมากทุกคนเราสามารถนั่งพักได้ชาร์จแบตได้นะฮะก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร นะครับนี่ครับห้างอัมพร เค เอฟ ซี ส่วนตัวอยู่ตรงนี้เลยทุกคนมานั่งได้เลยฮะ ชิลๆนะครับนี่คือตลาดทุกคนอ่ะเราแวะ เค เอฟ ซี กันนะครับ